เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมอมรี ดอนเมือง ได้มีการจัดงานมอบโล่รางวัลแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ อาจารย์ ศาสนพิธี นักธุรกิจผลิตภัณฑ์ ได้แก่รางวัล Best Award Asian Brand Beauty Product Awards Press Award สองพันยี่สิบสอง หรือเนตรอัยรา และสมทบทุนโครงการโรงเรียนตระเวนชายแดนทั่วทุกภาค ดอกเตอร์พัชรินทร์ภูสวัสดิ์ ประธานโครงการโดยดอกเตอร์อำนาจหมัสดาย ประธานสมัชชานักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์สวนท ประธานในพิธีมอบโล่รางวัลในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากพลเอกจิรศักดิ์เจริญสมบัติ แขกที่ได้รับเกียรติจากทางรายการขอเชิญสัมภาษณ์ จะมีท่านใดบ้าง ไปรับชมบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์เศรษฐ์แห่งคณะโหรพระประโคนทัพครับผมวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับสำหรับการที่ได้รับรางวัลนี้ไม่เคยคิดว่าจะได้รับรางวัล นี้มาก่อน แล้วก็ผมเพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการนี้ไม่นาน แต่ได้ รับกระแสตอบรับ มาในทางที่ดีมากคนรู้จักเยอะ แล้วก็มีการได้ได้รางวัลนี้ขึ้นมา ผมก็คิดว่าจะทำลงความดีคุณธรรมความดีนี้สืบสานวัฒนธรรมนี้ต่อไปครับ ต้องขอขอบคุณผู้จัดงานท่านประธานที่ ให้เกียรติให้ผมได้มารับรางวัลในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านประธานและผู้จัดงาน วันนี้ขอให้มีอายุวันนะสุขะพละ ที่ดีตลอดไปครับผม ผมเป็นหมอดูมาก่อน เป็น คนดูดวง เป็นอาจารย์โหร เป็นหมอดูพยากรณ์เลขเจ็ดตัวเก้าฐาน เป็นหมอดูไพ่ หมอดูโหราศาสตร์ มีครูบาอาจารย์หลาย ๆ ท่านเขาสามารถที่จะเป็นโหรในการเชิญเทพเทวาได้ก็เลยสนใจและไปเข้าไปศึกษา ศึกษาของการเป็นโหร มีอาจารย์ที่เป็นพราหมณ์ อาจารย์ราชกิจก็เป็นครูบาอาจารย์ผม อาจารย์ปรเมศเทียนเฉลิมก็เป็นครูบาอาจารย์ผม อาจารย์ ชนพัฒน์มั่นมณีก็เป็นอาจารย์ผม ผมก็เลยได้ได้ได้มีโอกาสได้ร่ำเรียนกับท่าน จน นำวิชาความรู้ต่างๆ มาใช้ในการเป็นพราหมณ์ เป็นโหรในการอัญเชิญองค์เทพเทวาบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ให้กับเจ้าภาพทุกงานทุกประเภทนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ายินดีที่อยากจะทำเพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยนี้ต่อไปครับผม แนวทางที่อยากจะให้ลูกศิษย์ที่มาเรียนรู้ตรงนี้คือหนึ่งต้องมีใจรักก่อนสองต้องรู้ว่านี่มันไม่ใช่เรื่องของความงมงายนะ แยกแยกกันอย่างชัดเจนเลยนี่คือเรื่องของวัฒนธรรมและก็ความรักในองค์เทพเทวาความศรัทธาในองค์เทพเทวา นะครับที่เราได้รับอิทธิพลจาก นานาประเทศ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยสวยงามมากที่เราเป็นที่รองรับวัฒนธรรมจาก หลายเชื้อชาติแล้วก็กลั่นกรองมาเป็นวัฒนธรรมแบบไทย ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามเหล่านี้ที่มีไว้ทำให้ พ่อแม่พี่น้องลูกน้องเจ้านายได้มีโอกาสมารวมตัวกันในงานบวงสรวง ในงานพิธีกรรมต่างๆนานาเรามีเรื่องราวเหล่านี้ในการทำมาตั้งแต่โบราณกาลแล้ว มีการไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตามจังหวัดต่างๆมีการไหว้องค์เทพเทวามีการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆซึ่ง คนไทยเข้าใจว่านี่คือสิ่งที่งมงายแต่พอเราเข้ามาศึกษาจริงๆมันมีเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆมากมายเลยมีถึงวงปี่พาทย์เพลงปี่พาทย์ที่มีความมหัศจรรย์ในในเชิงของตัวโน้ตมากๆซึ่งผมคิดว่าคนรุ่นหลังเนี่ย ที่จะมาเรียนรู้เนี่ย เมื่อสัมผัสเข้ามาแล้วเนี่ย จะหลงไหลหลงไหลแน่นอนเข็มทิศเนี่ย ผมไม่ได้เป็นคนชี้ว่าเข็มทิศเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าเมื่อเมื่อไหร่ที่เขาเข้ามาสัมผัสแล้วเขาจะรู้ทันทีเลยว่า ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเขาอะต้องการให้ เป็นทางเนี้ย เพื่ออะไรและไปทางไหนคำตอบมันอยู่ที่จิตใจของเขาทันทีเลยครับแล้วผมคิดว่าเมื่อถึงจุดนั้นแล้วจริงๆอ่ะ จะมีคำตอบในตัวเอง
ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ
ครับสุดท้าย ติดต่อผมในการงานบวงสรวงตั้งศาลวางศิลาฤกษ์ศาลพระพรหมศาลพระภูมิปัดอาถรรพ์หรือว่าบวงสรวงองค์เทพเทวาตามสำนักต่างๆหรือตามวิหารต่างๆก็สามารถติดต่อผมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สาม สาม เก้า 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 เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ซี เอส เอ ไอ ดี ซี ทางเพจ จะชื่อเพจว่าอาจารย์เศรษฐ์โหนประโคนทัพ ครับผมสามารถ inbox เข้ามาได้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแต่ตอบตอนกลางวันเหมือนเดิมครับ ครับ
ขอขออาจารย์ท่านนี้หน่อยค่ะแนะนำตัวแล้วก็
เว็บไซต์ ครับผม อ่าสวัสดีครับผม
เอ่อทิ้งท้ายหน่อยค่ะ
อ่า ผมพงษ์เลิศตั้งธนาสิทธิ์นะครับศิษย์โหรพระประคนทัพ ก็เป็นเกียรติอย่างสูงครับที่ได้รับรางวัลนี้ สุดท้ายนี้แล้วอย่างที่ท่านอาจารย์เศรษฐ์ท่านกล่าวไว้นะครับ อยากให้ทุกคนเข้าลองมาศึกษาใน วิชา และวัฒนธรรมที่เก่าแก่ตัวนี้ดูครับ
ขอฝากคณะโหรพระประโคนทัพอยู่ในอ้อมใจของคนไทยทั้งประเทศนะครับแล้วก็ เราทำด้วยจิตศรัทธาเงินที่ทำมามากกว่านั้นเราก็เอาไปทำบุญเอาไปสร้างศาสนสถานสร้างเทวรูป วันที่ สิบสาม กรกฎาคม จังหวัดสระแก้วเราก็ได้สร้างพระพุทธรูปสี่ศอกหน้าตักสี่ศอกองค์ปฐม จากเงินที่ เพื่อนเพื่อนหมอดูพี่ๆน้องๆ เพื่อนเพื่อนโหนผู้ที่ทำบุญร่วมมาแล้วก็ คนที่เป็นเจ้าภาพ ต่างคนต่างช่วยเหลือกันมาคนละนิดคนละหน่อยแล้วก็มารวมเป็นกองบุญสร้างพระสร้างองค์เทพเทวาต่างๆตามศาสนสถานล่าสุดนี้ก็ไปกับท่านอาจารย์รัชกิจ อาจารย์ป๊อปซึ่งเป็นอาจารย์ของผมก็มีการสร้างท้าวเวสสุวรรณที่วัดธรรมจักรเบิกเนตรใช่ไหมฮะไปเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณที่วัดธรรมจักรซึ่งก็ได้การรวบรวมเงินในงานพิธีจากวิชาของ อาจารย์รัชกิจคือด้วยความเป็นพราหมณ์เนี่ยเรามีความสามารถในการที่จะขอเงินหาเงินเพื่อมาระดมทุนสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ง่าย ได้ได้ง่ายจากความศรัทธาแล้วทุกคนที่ได้ทำเขาก็รู้สึกอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจ นะครับผมก็เลยต้องเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆท่าน ผมคิดว่าสิ่งที่ผม เป็นอย่างเงี้ยทำให้เป็นตัวกลางในการที่บางคนอยากสร้างอยู่แล้วแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้นะครับปรึกษากันได้เรื่องเรื่องการสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์เทพเทวาศาสนสถานหรือจะให้ผมไปเบิกเนตร ทำพิธีบวงสรวงให้ก็ยินดีครับผม